ในฐานะ คนระยองคนนึงเนาะก็อยากจะทำอะไรเพื่อระยองบ้าง ในฐานะที่ว่า ระยองก็เป็นเหมือนบ้านเราเนาะในเมื่อบ้านเราเกิดปัญหาเราก็อยากจะช่วยเหลือนะคะ ผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นทุกวันเนาะ พี่ก็อยากจะช่วยเหลือสังคมบ้างถามว่าตัวพี่กระทบไหม อยากจะบอกว่าเรากระทบกันทุกคนเนาะ แต่พี่คิดว่า มันมีคนที่แย่แล้วก็ลำบากมากกว่าเราเนาะ พี่ก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะ รวบรวมของมาบริจาคให้กับผู้ป่วยโควิดนะคะแล้วก็อยากจะช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ค่ะค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปโรงพยาบาลสนามที่บางบุตรกันนะคะ ค่ะ ก็อยากจะไปช่วยเหลือ บุคลากรทางการแพทย์ คือแบบตั้งแต่อยู่ระยองมา ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองรักระยองขนาดเนี้ยคือเรารู้สึกว่าพวกเราบอบช้ำมากอะ่ะ แล้วคิดว่าระยองเนี่ยเขาให้อะไรหลายๆอย่างเรามาเยอะแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่ว่าอ่ะ เราหนึ่งคนจะทำยังไง เพื่อที่จะช่วยเหลือระยองให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปเนาะ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยคืออยากจะช่วยเหลือแต่ว่าอาจจะไม่รู้เหมือนอย่างพี่เหมือนกันพี่ก็ไม่รู้นะพอพี่รู้แล้วพี่รู้สึกว่า ฉันไม่ได้ละฉันต้องไปช่วยระยองระยองฉันเกิดปัญหา เรามาช่วยกันดีกว่าเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโรงพยาบาลสนามกันนะคะก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะก็ช่วยเราขนของนะคะผู้ป่วยจะอยู่ด้านในเนาะ อันนี้ก็จะเป็น แม่บ้านแล้วก็คุณหมอก็มาให้ความอำนวยสะดวกของเรานะคะ
ของทุกอย่างที่ใช้ที่โดมแดงหลวงปู่ทิมอ่ะ เขาจะพ่นเลยแบบว่าเป็นโครงการ9บาทที่แบบรับบริจาคมาจากคนระยองนี่แหละคนละ9บาทก็จะมีแบบเป็นฟูกแบบหนาแค่นี้เอง
แต่ 9 บาทมันจะพอได้ไงวะ
ฟูกหนาแค่นี้เองแล้วก็แบบถุงมันถุงถังฆทานอะข้างในก็จะมีแบบแป้งยาสีฟงยาสีฟันแชมพูอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกว่าสังฆทานได้มาใช้ก็งานนี้เหรอวะ ปกติสังฆทานเวียนใช่ป่ะพี่เอาจริงๆป่ะอันนี้เราคิดของเราเนาะ
เพราะตอนนี้ก็คือที่นู่นอ่ะมันขาดแคลนแพมเพิร์สเพราะว่ามีคนแก่ติดเด็กติดใช่ป่ะคะเด็ก
พี่เอาแพมเพิร์สมาแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่ามัน
เกือบ 30 คน
คือ เอามาน้อยเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่ามันถึงขนาดว่าเด็กอะไรเงี้ย
เราไม่รู้ ว่า
เขาเห็นแพมเพิร์สกล่องหนึ่งเขาดีใจ
มีวันนี้มีแพมเพิร์สติดมาด้วย
จริงๆเราคาดการณ์ไม่ได้ไงว่าใครจะติดไงพี่นุ่นนึกภาพไหมแบบตอนแรกเหมือนก็ไม่รู้ว่าจะมีเด็กติดถึง30คนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีใครติดบ้าง
แพมเพิร์สลูกสาว อ๋อ
ในช่วงนี้ถูกไหมมันคาดเดาอะไรไม่ได้อยู่แล้วว่าแบบว่าใครจะติดหรือไม่ติดอะไรเงี้ย
หมอเราพอไหมไม่น่าพอ
หมอไม่พอหรอกพี่
หมอไม่พอ
มีอาสามีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วย
ยังไงก็ไม่พอ
อุ้ยแล้วถ้าไปได้แบบไปได้คุยกับคนที่อยู่หน้างานอะ
ไม่มีคำพูดยังไงก็ไม่พอ
พี่นุ่นต้องฟังแล้วพี่นุ่นต้องน้ำตาไหลแน่ๆแบบน่าสงสารมากคือแบบ คือเขาก็ทุ่มเทเนาะแบบเขาก็อยากให้ทุกคนหายอะไรเงี้ย ส่วนตัวเขาเองเขาแทบจะไม่ได้พักผ่อนอะไรเงี้ย
เนาะ ใช่บางทีช่วยไปช่วยมาก็ติด
อืม อืม
อันนี้พวกแม่ๆนะคะช่วยเราขนของมาเมื่อกี้นะคะ อันนี้นะคะ ถามว่า ไม่พอหรอก อยากได้อีกเยอะ
อืม
ใช่ป่ะ
เนี่ยค่ะที่บอกไปเนี่ย
เนี่ย
พวกนี้จะได้มาจากโครงการ9 บาทเนี่ยค่ะ
9บาท 9 บาท
ที่เป็นคนระยองช่วยระยอง
เนาะ
ตกมันยังเย็นขึ้น
อันนี้มีห้องน้ำกี่ห้องคะเนี่ย
มี 10 ห้องค่ะ
20 ห้อง
20 ห้องค่ะ
ห้องน้ำ20ห้อง
เขาทำสำหรับโรงพยาบาลสนามอย่างเดียว
ท่านนี้ทำเพื่อโรงงานสนามอันนี้ห้องน้ำเป็นงบ9 บาทป่ะ
ไม่น่าค่ะไม่ทราบเหมือนกันเนาะอันนี้เขาทำตั้งแต่เขาเริ่มว่ามีโรงพยาบาลแล้วเขาก็เริ่มสร้างเลย
อ๋อ
ตอนแรกตรงนี้มันเป็นเหมือนกับเป็นโดมธรรมดาค่ะที่กั้นที่ปิดเนี่ยอันนี้เขาเพิ่งมาทำเพิ่มเมื่อต้นเดือนเนี่ยคือไม่มีอะไรเลยคือแบบเป็นที่โล่งๆใช่มีเป็นโดมเฉยๆที่หมวยมาดูครั้งแรกอ่ะ
มันมีแค่เสาเนี่ยค่ะแค่เสา รอบ แล้วพัดลมก็ไม่มีด้วยนะพัดลม
อืม ใช่เพราะขาดการ
อันนี้ที่เรามาได้เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่มีผู้ป่วยคือเตรียมต้อนรับแต่จริงๆ
เตรียม คนทยอยเข้ามา
ไม่อยากให้มีสถานที่แบบนี้เลยอะ อยากให้ไม่มีผู้ป่วยมากกว่าปะวะเอาจริงๆอ่ะ
อืม
คือไม่อยากให้มีใครมาเลยจริงๆเพราะว่าตอนนี้พื้นที่ของโรงเรียนโดนใช้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนห้องน้ำ
อืม อืม เออ
แต่ถ้าตรงนี้ไม่พอคงจะสนามบอลอะพี่มองดูแล้ว
ใช่ใช่ที่นี่เตียงขาดเกือบ100เตียงนะคะ
ตอนนี้เตียงขาดอยู่เนาะ
เออถ้าใครมีแหล่งเตียงอะไรเงี้ยก็บริจาคได้
ถ้าใคร ฝากผ่านช่องพี่ไปแล้วกันเนาะว่าถ้าใครสนใจเนาะเราไม่ขอรับเงินนะคะเราขอรับเป็นแบบพวกสิ่งของเนี่ยคือสามารถมาติดต่อที่โรงพยาบาลสนามได้เลยเนาะโรงพยาบาลแบบบางบุตรบ้านค่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ใช่อัน
ก็คือติดต่อได้เลยหรือถ้าใครอยากทำบุญแล้วมันติดต่อกันยากแล้วเกินก็ผ่านพี่ก็ได้เดี๋ยวพี่จะประสานงานให้แล้วกันเนาะก็เสียงเล็กๆเนาะ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ เขาขอเป็นแบบอาหารสำเร็จรูปอะค่ะเพราะว่ากลางคืนอะบางทีผู้ป่วยมีหิวบ้างเจ้าหน้าที่ที่เปลี่ยนกะหรือดูแลคนไข้กลางคืนอะเขาออกไปซื้อไม่ได้ใช่ไหมคะจะเป็นแบบมาม่าครับ ชากาแฟอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
ใช่ แต่อย่างพวกกับข้าวอ่ะมันก็ได้แค่วันต่อวันอ่ะขอเป็นอาหารแห้งดีกว่า
โจ๊กครับก็ได้ มันบางทีมันเสียบางทีอ่ะ คือถ้าสมมติมาให้เช้าอย่างงี้ใช่ไหมคะหลังเที่ยงไปอ่ะมันก็จะมีกลิ่นเสียแล้วบางทีเจ้าหน้าที่อะเขายุ่งมากเขาแบบจะกินเป็นเวลาอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วกับข้าวเนี่ยมันเสียก็เขาช่วงนี้เขาเลยเป็นพวกแบบอาหารสำเร็จรูปไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็สงสารเขาแหละเขาก็กินอาหาร
ก็จะเสียละ
ไม่มีประโยชน์อ่ะมันประโยชน์สารอาหารน้อยอ่ะแล้วก็ใช้แรงเยอะอ่ะอืม
พี่สรุปง่ายๆเลยเนาะฝาก เป็นกำลังใจให้ทุกคน
อืม
แล้วก็ฝากนิดนึงคือ พี่ก็มีลูกค้าเป็นแบบเป็นพวกหมอพยาบาลเนาะฝากว่าอย่ารังเกียจพวกเขานะเขาไปซื้อของอ่ะ
ค่ะเขาเสียสละเยอะนะคะอืม
เขาเสียสละเขาไปซื้อของก็ขายให้เขาเนาะ
<laughs>
คือเขาช่วยพวกเราแล้วก็อยากจะบอกว่า เรายังขาดอีกเยอะ อันนี้เราเนาะนุ่นกับพี่หมวยเนี่ยขอเป็นกระบอกเสียงแล้วกันว่า เรามาช่วยระยองกันเถอะเนาะ
อืม
คือ เราก็ทำอะไรมากไม่ได้อะแต่เรา
ใช่ ช่วยคนละไม้คนละมือดีกว่า
ใช่
ค่ะ
คือ พี่อะไม่สามารถที่จะโหมันกว้างขวางมากเลยอะมันเยอะเกินที่ว่า
อืม คนเดียวมันจะทำได้อะเออถ้าแบบ
เรา ช่วยไม่ได้อะใช่
100คน10คน100คนเงี้ยมันก็ได้100 อย่างอย่างงี้ใช่ไหมคะอย่างน้อยคนละไม้คนละมือ
ใช่ เงินอย่าว่า9 บาทเลยตอนเนี้ย สลึงนึงก็สำคัญ
ใช่
เอาจริงๆแล้วเพราะว่าถามว่าตอนนี้ทุกคนลำบากหมดตัวพี่อะพี่กระทบนะ โดนสั่งปิดโดนทุกสิ่งทุกอย่าง
กระทบหมดค่ะ
แต่ถามว่าพี่ไม่สนใจหรอกเพราะว่าพี่คิดว่า มันมีอีกคนหลายๆคนที่ลำบากกว่าเราแต่ถ้าเราหนึ่งคนสามารถช่วยพี่น้องเราได้ทุกคนเราถือว่าเป็นพี่น้องเป็นคนเหมือนกันเนี่ยพี่น้องเราหมด
ช่วยได้ค่ะ
ก็คือฝากไว้กัน
อืม
พูดแล้วอยากจะร้องไห้
<laughs> ค่ะ
ระยองสู้ๆระยองสู้ๆค่ะ
<laughs> ระยองต้องรอด